บ่ว่าคุณสิอยู่ไสเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่สิ่งที่ห้ามขาดห้ามลืมเลยเด็ดขาดก็คือห้ามลืมการเป็นเจ้าของห้ามลืมตัวตนตัวเองเด็ดขาดค่ะ นี่แหละเป็นโตชี้วัดวัดเกณฑ์เฮาได้ห้ามลืมตัวเจ้าของในกาลที่สำคัญก็คือห้ามลืมเงินในกระเป๋านำเด้อสู <laughs> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนนะคะโอ้ยจะอิหยังเว้ยไม่มีเนี่ยเป็นหยังคนที่จะปล่อยเสียงเฮ็ดงานลูกกับพ่อลูกนะคะพี่น้องถ้าฮอดได้ละสูอ้าวไม่กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนทั้ง
นั่งอยู่โม
FC เก่าและก็ FC ใหม่เด้อค่ะ
มื้อนี้
เฮาก็ยังมาโผล่อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราบ้านแม่ข่อยบ้านแม่ใหญ่ข่อยนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋ายังอยู่ในวิดีโอเก่าอยู่เลย พาร์ทเก่าเบิ่งไปนะคะเบิ่งอันนี้ก็เบิ่งอันนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋ามีอันนี้ให้เบิ่งก็เบิ่งไปค่ะ <laughs> ลูกกับพ่อลูกย่วงไข่แหละค่ะกลับมาจากชั้นประงามแล้วนะคะสิ่งที่ข่อยจะเฮ็ดต่อจากนี้เลยก็คือต้มน้ำซุปนะคะวันนี้เราจะโอ๊ยลูกภาคยอกตับมึงเนี่ยเฮ็ดกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่สินั่งมูมูมีมีแน่ก็บ่จักอีหยังดอกแต่ละมื้อแต่ละเดกูแม่มึงเนี่ยก็สิต้มนะคะน้ำซุปเฮ็ดหมูกระทะกินกันมาฮอดแล้วก็มืดแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเอาใส่กระถั่วกระเทียมใส่น้ำตั้งเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาหั่นเครื่องหั่นหยังเตรียมไปต้มในหม้อต่อจังซี่แหละกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กบ่ได้มีเป็นไผบอกไผเวทดอกพี่น้องดีแต่ว่าหักมาภูเก็ตแล้วยังได้เฮ็ดงานเฮ็ดการนำเขาเนี่ยไปพู้นก็ทั้งแมวทั้งอีหยังดอกแตกสวดๆอยู่นะคะแต่ก็บ่เป็นหยังนะคะซื้อเวลาซื้อความสุขให้เจ้าของแล้วกันเนาะน้ำซุปมื้อนี้ข่อยสิใส่บักแฟงยักษ์ลงไปนำนะพี่น้องนะเฮ็ดไปเฮ็ดมากูว่าทรงคือสิต้มจืดนี่แหละเอาง่ายๆซะเอาคิดซะว่ามันเป็นสุกี้ละกันยายโอ้ยเงียบๆแน่ห้วยโอ้ยเว้ยสปอยต่อไม่รอแล้วนะกะยาแม่มันก็กุกกุกกิ๊กก็ให้มันเล่นไปโลดน้ำเดือดฮ้อนบึดๆจังซี่แล้วใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะกระดงกระดูกมีกระดูกไก่แล้วก็กระดูกหมูค่ะแล้วก็สิมาแล่ตับนะคะซื้อมาพอส่ำนี้แหละพี่น้องพอได้กินแซ่บๆนัวๆนำเขาเดี๋ยวลูกบักพากยองซีดยองตับเตะตับมันนี่มันสิถือกูทุบกระบาลเด้อนี่ทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยเฮ็ดแม่มันหยังบ่ซอยกูก็นั่งมูๆมีๆเนี่ยเอาตับหมูพี่น้องมาหั่นน้อยๆแบบนี้นะคะเตรียมที่จะไปหมักเบิ่งน้องสาวข่อยก็ไปล้างผักล้างผักให้นะหมูสลอกสไลด์นี่ซื้อมาจากโลตัสสนามชัยเด้อพี่น้องได้ส่ำนี้แล้วจักว่าจังหยังดอกเบิ่งหยังก็สิเอามาหมักไม่ต้องเอามาให้มามีนมเนาะเอาไปไกลเลยนั่นลูกกับพ่อลูกแม่มึงจะจือบ่บัดเนี่ยใส่ซอสหอมลงไปแล้วก็สิใส่อีหยังก่อนนะพี่น้องนะเขาเรียกอะไรนะคนอก้อนนะคะบ่รู้ดอกผงรสดอกรสดีอยู่ทั้งใดดอกเว้ยมีอันใดก็สิใส่แม่มันอันนั้นน่ะยามมียังไงเด้อพี่น้องเด็ดผักชีใส่จังหน่อยหยุมลงไปแล้วก็ตามด้วยกระเทียมทุบนะคะเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วว่าแต่ได้กินนะคะมันยากโพดใส่น้ำปลาซีอิ๊วขาวจักหน่อยหนึงนะคะพี่น้องกระเทียมบีๆลงไปเขาว่าก็จะบอกว่าอย่ามาซูนอย่ามาซูนห่วยใส่มือแลหยุมง่ายดีนะคะบ่ต้องมาด่ามาใส่มือถึงหนังก็บ่ใช่บ่ใช่แม่มันดอกค่ะว่าแต่ได้กินเร็วๆนี่แหละหิวข้าวหิวน้ำแล้วเนาะผู้ใดสิข้าจะไปหาแต่ถุงมือน้ำเดือดแล้วใส่เกลือลงไปตามด้วยบักแฟงค่ะตักฟองออกอย่ามาจกหูคนเตาร้อนไอ้เซ่ดอนแหย่นิ้วลงไปในหูมามีนี่แมงบ่รู้เรื่องลูกกับพ่อลูกเด้อพี่น้องฮอดใส่ละบัดนี้ในน้ำซุปนี่ข่อยก็สิใส่เกลือใส่ขนอลงไปแล้ว3 4 5 6ก้อนมันใส่แม่มันจนแซ่บนัวพุ่นล่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ตักฟองออกบัดเนี่ยแม่ก็เบิ่งเตาร้อนให้ยิ้มเปื่อยๆก็จักว่าใส่ชุดอีหยังให้ลูกข่อยก็ยังว่ามันหนาวมันเย็นเนาะพี่น้องเนาะก็สิเริ่มมาตัวอากาศนะฝาหม้อนี่ก็เป็นของมรดกตกทอดของแม่ใหญ่ส่งต่อมาให้นะพี่น้องนะเก่าปานนี้แล้วก็ยังแบบว่าได้ใช้อยู่เด้อค่ะอายุหลายกว่าข่อยเด้มักหมูเขาน้ำซอสน้ำหนักนักหมูพุ่นน่ะเออมักหมูเขาน้ำซอกน้ำซอสเสร็จแล้วก็สิมาคีบทานน่ะตัวเตรียมที่จะไปย่างหมูกินกันนี่กระทะนะคะโอ้ ย กูจะแม่นนายเด้อลูกบักปอบเตะตับมึงเอ้ย สิอยู่หมู่ๆ มีๆ กันแน่ก็บ่ เวลาข้อยเฮ็ดงานนี่มักกวนนะคะ แล้วบัดแม่มึงบักอย่างฟีดบักอย่างดีเด้ ถ้าแบบว่าอันคลิปวิดีโอที่วุ่นวายวุ่นวายนั่นน่ะ ข้อยก็งงคือกันยาย เอาก็แล้วแต่แม่มันสิเป็นเอาเถาะค่ะ มันได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง อย่าเอาหยังมากเอาเนาะ แตกสวดๆ ปานมดแดงถืกไฟโฮมกับบ้านข้อยนี่แหละ น้ำซอกน้ำซุปเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็ตั้งเตาปิ้งกินเลยค่ะพี่น้องคะ แม่อยู่ข้างเทิง เฮาก็สิปิ้งยกขึ้นไปให้แม่ข้างเทิงนะคะ ผัวข้อยมันคุยกับแม่ย่าอยู่กองฟืนพู้นน่ะ ก็จะแม่นว่าสิบ่ได้เผาผัวไปส่งให้มันไปฮอดรัสเซียพู้นล่ะบักปอบนี่ เฮ็ดเงอะๆ งะๆ งะๆ เงอะๆ อยู่ในย่างแม่งอยู่นำทางพู้นน่ะพี่น้อง นั่นข้อยกำลังปิ้งหมู มันก็ไปย่างให้หมาเห่าหมาหอนอยู่พู้นน่ะ แล้วคนก็ว่า โอ๊ย ปากเป็นปากป้อย บางคนก็ว่าไปอ่านคอมเมนต์แล้วไม่เห็นมีใครว่าเลย โอ้ อีผากยองตับเตะตับเตะซี้นมึง มึงเบิ่งจักช่องคะ ช่องกูมีจักช่องมึงฮู้บ่ ฮู้ไปหมดซุอย่างซุแนว กูละนายเด้อ บางคนคอมเมนต์บ่แหกตาเบิ่ง บ่เบิ่งตาม้าตาเรือนะก็ได้ เขาคอมเมนต์ก็มักคือกันนั่นแหละ มักไปส่ออ่านคือกันล่ะกูก็ได้ อยากเฮ็ดได้คือหมู่คือพวกนั้น บ่เคยลงมือเฮ็ดจักเทื่อ โอ้ย อยากได้มั่งเลย อยากได้มั่งเลย โอ้ย อีปอบยองตับมึง อย่าให้เว้าหลายเถอะเว้ย ขี้คร้านป้อยเนี่ย ต้นปีอยู่เดี๋ยวนี้ บ่ทันได้มีแนวมาแรปให้ฟังอยู่เด้ สูก็ได้เนาะ เออ อะ ตื่นเช้ามาก็สิหอมกลิ่นกับข้าวเตะดังห่วยๆ เพิ่นเจ้าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นนะพี่น้อง สิไปใส่บาตรใส่บุญ มื้อนี้เฮ็ดบังสุกุลให้แม่ใหญ่ น้องสาวก็ตื่นขึ้นมาซอยแม่แต่เช้า